ทำอะไรอะ
วายคาบูทำ ทำคาบูคู่อันนี้มัน มันจะแยกใส่น้ำมันคู่นี่ไงต้องวายน้ำมันเข้าเข้านี่ด้วยแล้วก็เข้านี่ด้วยเข้าทั้งสองลูกเลย
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้ซ่อมไม่ได้
ตรงนี้ผมจะใช้เป็นข้อต่อหกหุ่นทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็แป๊บน้ำหกหุ่นสวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาข้องอหกหุ่นมาต่ออีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันงอขึ้นไปเป็นรูปตัว ยู นะครับ ก็อยากรู้ว่าถ้าคอคาบูมันยาวๆสูงๆอย่างเงี้ย มันจะติดมันจะใช้ได้ไหมนะครับ ผมจะใช้เป็นข้องอหกหุ่นทั้งหมดเลยนะครับ เป็นชุดหกหุ่นหมดเลย เพราะไอ้ข้องอหกหุ่นเนี่ยมันจะพอดีกับรูคาบูแดดเลยนะครับ แล้วเราก็ไปต่อเลยครับ รวมแล้วเราจะใช้ข้องอหกหุ่นทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ ตัวทีนะครับสามทางอีกหนึ่งตัวนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปพ่นสีครับ ผมจะใช้สีกระป๋องสีสเปรย์นี่แหละครับ เป็นสีดำนะครับ กระป๋องละสี่สิบบาทมั้งหรือหกสิบบาทจะไม่ได้นะครับ ก็จะมาพ่นแป๊บมาพ่น พี วี ซี นะครับ เก็บงาน ให้มันดูสวยงามยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ก็พ่นไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆหมุนซ้ายหมุนขวาครับ เก็บสีไปเรื่อยๆครับ ก็จะไม่รอช้าเลยครับ หลังจากพ่นสีเสร็จนะครับ ผมก็จะเอาไปประกอบเลยนะครับ ก็อยากจะรู้แล้วว่ามันจะ ติดได้และแรงแค่ไหนนะครับ เพราะคอคาบูตัวนี้มันค่อนข้างจะที่จะสูงมากเลยนะครับ ผมก็สงสัยอยู่ว่าน้ำมันมันจะไหลเวียนได้สะดวกหรือไม่นะครับ ไปชมพร้อมกันเลยครับ เอ๊ะแต่ตอนนี้เหมือนว่ามันจะใส่ไม่ได้นะครับ คอคาบูเหมือนจะติดคอยนะครับ เห็นไหมครับ ติดตรงนี้ครับ นี่นี่นี่ ร้อยน็อตไม่ได้ครับ ก็เดี๋ยวคงต้องตัดทิ้งนะครับ ต้องตัดคอยทิ้งเลยแล้วก็เชื่อมใหม่นะครับ
เราจะไม่ใช้น้ำมันใส่ในถังนะครับเราจะไม่เอาน้ำมันใส่ลงไปในถังแต่เราจะใส่ขวดแทนเพราะว่า ดูแล้วคาบูน่าจะสูงกว่าน้ำมันนะตอนนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้น่าจะสูงกว่าน้ำมันนะครับน้ำมันน่าจะไม่ไหลมานะครับเดี๋ยวจะลองเอาคาบูเอาอันนี้แฝงไว้สูงๆนะครับ นี่เอาแค่นี้พอนะครับ จากนั้นเราจะเอาไอ้เจ้าน้ำมันเนี่ยใส่กับฝาไปเลยนะฝาผมเอายางในมาใส่ไว้นี่เห็นไหม นี่ แล้วก็ล็อกน็อตด้านบนนี่ครับ นี่ แค่นี้น้ำมันมันก็ไม่ไหลออกทางด้านฝาแล้ว นะครับนี่เห็นไหม น้ำมันลงแล้วครับ ก็จะลองแฝงไว้สภาพนี้นะครับ เอ๊ะมันน่าจะต้องใช้ผ้าเทปแปะเนี่ยมั้ง ฮะว่าไงนะป๋า
ห่วงมา
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่สตาร์ทมันจะติดไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันสิ
อะไร
ต้องติดเด
เออลองดูดิ เฮ้ยย่ะ เรียกน้อยๆ อ่ะลอง ลืมใส่น้ำมันอ่าง
สบาย
แม่งลืมเติมน้ำมันอ่าง ประกอบรถเสร็จ
ดีลูกไม่ติดมึง
<laughs> เนี่ย โอ้โห หอมมะเฮ้ยยี่ห้อนี้หอมมะ หอมมะ เฮ้ยทาตัวได้เนี่ยเป็นน้ำหอมได้เลย
เอาดิ
เอาไม่เอา
เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวทาให้
ฮะ
เดี๋ยวเหลือเดี๋ยวทาให้
ทาหน้าได้ไหม
ได้
อืม หมดเลยปะวะโอ้โหฟันท่วม
หมดเลยศูนย์จุดแปด
อันนี้ศูนย์จุดแปดใช่ไหมใส่หมดเลยใช่ไหม
อืมหมดเลย
รู้เรื่อง
ไหลอะดิน้ำมัน
มองไม่เห็นปะ
น้ำมันไหลแล้ว เยิ้มแล้ว
อ๋อไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มาบังอีก
ก็ว่านะไม่ไม่ไม่ได้ลงไอ้นี่เลยมั้งไหลออกหมดเลยมั้ง เออ เออ กำลังจูนเลยว่า เฮ้ยติดว่ะแต่มันติดว่ะ อ่ะ น้ำมันมันไม่ลงครับ น้ำมันน่าจะต้องอยู่สูงกว่านี้นะ แล้วก็ไล่มานี่ ไม่ลงครับสายหักในคาบูตัวเย็นเฉียบเลย นะครับ ก็สรุปแล้วนะครับไอ้เจ้าคาบูตัวสองตัวนี้นะครับนี่สองตัวเนี้ยนะครับ ติดนะครับติด แต่ว่า ผมเองผมขาไม่ดีครับขาข้างซ้ายไม่ดีถูกยิงมานะครับก็เดี๋ยวจะลองให้คนขับเทสดูนะครับว่ามันจะวิ่งแบบไหนและเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาก่อนสวัสดีครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าตอนทดสอบการวิ่งเลยครับว่ามันจะแรงแค่ไหนและสุดแค่ไหนนะครับให้คอสูงแค่ไหนคอยาวแค่ไหนนะครับมันก็ติดนะครับอืม คาบูคู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาดูนี่ครับ ต่อไปนะครับผมจะทำคาบูตัวนี้นะให้เป็นคาบูเจ็ตนะครับจากแดดเนี่ยนะคาบูแดดเนี่ยนะให้เป็นคาบูเจ็ต นะครับ ผมจะแต่งนะครับงบประมาณสามสิบบาทนะครับจะจะเปลี่ยนจากคาบูแดดให้เป็นคาบูเจ็ตนะครับแบบบิดทีให้ไฟออกหน้าคาบูเลยดีไหมเออนะครับกดติดตามเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วกดติดตามนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ได้กดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเวลาผมอัพคลิปให้ท่านผู้ชมจะไม่เห็นนะครับอืมอย่าลืมดูนะครับคาบูเจ็ตต้องมาแล้วครับคาบูเจ็ตต้องมานะครับ